สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอสินค้า ของร้าน Power Idea นะฮะ มันจะมีตัว <coughs> แบตเตอรี่ แพ็คสำเร็จ ยี่สิบ แอมป์ ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบหก วัตต์ แล้วก็พร้อม Inverter หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ ตัวนี้จะมีที่ชาร์จ สามารถชาร์จใน เสียบชาร์จในรถได้ เวลาเราไปออกค่ายออกแคมป์ สามารถแปลงไฟจาก ไฟแบตเตอรี่รถยนต์มาเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ <coughs> อ่า เดี๋ยวมาสาธิต ให้ดูการใช้งานขั้นแรกแล้วก็ คีบตัวนี้เข้ากับขั้วแบต ให้ถูกขั้วนะฮะ ขั้วบวกขั้วลบ เสร็จแล้วเราก็มาเปิดสวิตช์ Inverter เปิดสวิตช์ Inverter ทีนี้ Inverter ก็ จะแปลง ไฟเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่น Pure Sine Wave จะก็คือ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะ <coughs> ตอนนี้ผมจะต้องเปิดทีวี แล้วเดี๋ยวดูวัตต์ที่เขากินไป ตอนนี้จะกินวัตต์อยู่ เก้าสิบ กว่าวัตต์ ผมจะเปิด ลำโพง เปิดลำโพง ตอนนี้จะมีลำโพง มี มีพัดลม แล้วก็โน้ตบุ๊ก อ่ะผมจะลองเปิด ทีละอย่างนะครับ อ่ะตอนนี้เปิดลำโพง ทีวี อันนี้วัตต์ก็กินอยู่ประมาณ เก้าสิบสี่ วัตต์ เก้าสิบสี่ วัตต์ ทีนี้ผมเปิดพัดลม เบอร์สามเลย ว่าสามารถทำงานได้ไหม ตอนนี้วัตต์ก็จะกินมาที่ ร้อย ร้อยสี่สิบหก วัตต์ หรือร้อยเกือบร้อยห้าสิบ วัตต์ ขณะนี้ผมมา ชาร์จมือถือ เสียบอะแดปเตอร์ ชาร์จมือถือ อ่า มือถือกำลังชาร์จ มาชาร์จมือถือแล้วก็ ชาร์จ โน้ตบุ๊กเข้าไปด้วย ว่า สามสี่ อย่างเนี้ยไหวไหม ก็ สามารถทำงาน อันนี้มาดูวัตต์ กันว่าตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้ว เป็น สองร้อยยี่สิบ กว่าวัตต์ สองร้อยยี่สิบ กว่าวัตต์ ถ้าเกิด เอ่อ Inverter มีอุณหภูมิสูง มันจะมีพัดลมติดให้อัตโนมัติ แล้ว <coughs> วัตต์นี้เราจะกิน จะใช้อยู่ สองร้อยห้าสิบ กว่าวัตต์ ถ้าเราใช้ไป สองร้อย วัตต์ในขณะนี้เราก็จะใช้งานได้แค่ชั่วโมงเดียว อ่ะ นั้น ถ้าเราใช้ อยากให้ได้ใช้กันได้ทั้งทั้งคืนก็ ต้องลดจำนวนวัตต์ลงไป ค่อยๆใช้งาน นะ ถ้าใช้เราถ้าเราใช้อยู่แค่ ร้อยวัตต์ ก็อยู่ประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง
เออสุดยอด
ครับ
เจ๋งจริงๆแม่สาว
ครับตัวนี้เราเสนอราคาตอนนี้ช่วงโปร มันจะอยู่ที่ราคา สามพันหกร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าช่วงนี้ช่วงเปิดตัว จะขายอยู่ สามพันสามร้อย บาท ครับ พร้อมตัว อะแดปเตอร์ชาร์จ หนึ่งตัว
ฟรีแลนซ์ฉันอยากให้อเมริกา
เมื่อเราเสร็จเดี๋ยวเรามาลองชาร์จให้ดู
หลังฉันโดยเฉพาะเพื่อฉันให้เองข้อมูลพวกเขาเกี่ยวกับครอบครัวเพียส
เราจะชาร์จแล้วก็ เอาตัว แบตเตอรี่ ย้ายมาหาตัวที่ชาร์จ ชาร์จชาร์จไฟบ้าน ที่ชาร์จไฟบ้านที่จะมีให้ตัวนี้ก็จะเป็น รุ่น สอง แอมป์ ในการชาร์จเนี่ย เราแค่เสียบเข้าไป เสียบแจ็คเข้าไป นะ เมื่อชาร์จเต็ม ตัวไฟก็จะกลายเป็นสีเขียว ในระหว่างการชาร์จก็จะเป็นสีแดง แค่นี้ฮะ การ <coughs> การใช้งานไม่ยากอะไร เราสามารถเปลี่ยนจากตัวนี้ กรณีที่บางคนที่ใช้โซลาร์เซลล์ก็ใช้ เสียบเข้ากับตัว charger controller ของโซลาร์เซลล์ได้เลย ครับ จบการนำเสนอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ